ประเด็นเรื่องนามสกุลนะพูดกันบอกว่าไม่อนุญาตให้ภรรยาเนี่ยเวลาแต่งงานเนี่ยนะใช้นามสกุลสามี ฝ่ายที่เขาบอกว่าไม่ได้ นะฮะเขาอ้างหลักฐานหะดีษหลายบท บทหนึ่งในนั้นนะฮะเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับบุคอรีมุสลิมที่บอกว่าไลซามินรจุลินอิดดะอาลิฆอยริอบีฮิวะฮุวะยะอะละมุอิลลากะฟัรวะมันอิดดะอาเกามันไลซะละฮูฟีฮิมฟัลยะตะบะวะมะกะดูมินันนาร์ไม่มีคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ที่เขาอ้าง คนอื่นเป็นพ่อนอกจากพ่อตัวเองอ่ะ อิลลากะฟัรเว้นแต่ว่าเขาน่าจะกลายเป็นผู้ปฏิเสธปฏิเสธเนี่ยมัดไม่ถึงตกศาสนาว่ามิดดะอาเกามันใครก็ตามที่อ้างว่าเขาเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด โดยที่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนในคนกลุ่มนั้นเนี่ยจงเตรียมที่พำนักของเขาในนรก หัวใจหลักของหะดีษบทนี้เนี่ยท่านนบีมุสลิมห้ามสองอย่าง อันแรกก็คือ ห้าม อ้างคนอื่นเป็นพ่อเราคนที่ไม่ใช่พ่อเราแล้วบอกว่านี่คือพ่อของฉัน สองการอ้างว่าฉันน่ะเป็นคนในเผ่านั้นเผ่านี้ เช่นเออฉันเป็นจีนไหหลำแต่ตัวเองเนี่ยเป็นเป็นฮกเกี้ยนอย่างเงี้ย อ้างแบบเนี้ยตรงกับคำห้ามท่านนบีมุสลิมตัวเองไม่ได้เป็นกุเรชอย่างเงี้ย อ้างว่ามีเชื้อสายสืบทอดมาจากเชื้อสายนี้อันนี้คือข้อห้ามของท่านนบีมุสลิมอีกหะดีษหนึ่งลาตัรกบูอันอาบาอิกุมฟะมันรอกิบะอันอาบีฟะวะกุฟรพวกท่านทั้งหลายอย่ารังเกียจ บรรดา พ่อของพวกท่าน นะครับใครก็ตามที่รังเกียจพ่อของตัวเองก็เป็นกุฟรเหมือนปฏิเสธเนี่ยมัดนะครับเพราะนั้นโดยสรุปเนี่ย เขาอ้างว่าเอาคนอื่นมาเป็นพ่อหรือบอกว่าตัวเองอยู่ในตระกูลหนึ่งตระกูลใดเนี่ย บาปเพราะฉะนั้นการใช้นามสกุลเนี่ย ก็บาปเขาอ้างแค่นี้ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นเราต้องมาดูกันว่าหะดีษนบีเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรในอายะกุรอานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดไม่ได้เป็นพ่อของคนหนึ่งคนใด แต่เป็นรอซูลุลลอฮ์และเป็นนบีคนสุดท้ายหรือว่าอายะกุรอานที่อัลเลาะห์บอกว่าจงเรียกชื่อให้ตรงกับพ่อของเขาเกิดจากอะไรในสมัยญาฮิลียะห์เนี่ยเขาจะมีฮุกกลมการรับบุตรบุญธรรมเอาลูกบุญธรรมมาเลี้ยง นะครับเสร็จแล้วก็ให้เขาเรียกตัวเองเป็นพ่อเลย และอาหรับก็มีธรรมเนียมนี้มาตลอดว่า <coughs> คนนี้เนี่ยเป็นลูกของคนนั้นคนนั้นเป็นลูกของคนนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นพ่อบุญธรรมเขารับเป็นลูกบุญธรรมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลงอายะกุรอานมาปฏิเสธเรื่องของลูกบุญธรรมไม่อนุญาตให้มีลูกบุญธรรมในอิสลาม แต่มีเรื่องของความเป็นพี่น้องความรักกันเราสามารถที่จะเอาเด็กมาเลี้ยงได้แต่ให้เขาเรียกเราว่าเป็นน้าเป็นอาเป็นลุงอะไรก็ว่าไปบอกเขาชัดเจนว่าเราไม่ใช่พ่อเขานะไม่ใช่แม่เขานะเป็นการอะไรครับยกเลิกฮุกกลมในญาฮิลียะห์ที่ว่าการรับบุตรบุญธรรมโดยที่เอาคนอื่นมาเป็นพ่ออันนี้คือที่มาคราวนี้ มาดูประเด็นมีสองประเด็นที่เราจะคุยกันหนึ่งก็คือ การอ้างคนอื่นเป็นพ่อกับการอ้างตระกูล อันแรกเลยนะครับการอ้างเรื่องพ่อ พี่น้องต้องกลับมาดูก่อนว่า นามสกุลในประเทศไทยเนี่ย <coughs> เขาใช้นามสกุลในเชิงไหนนามสกุลเนี่ยนะเขาจะใช้เรียกคนเพื่อเป็นการบอกว่าคนคนนี้อยู่ในตระกูลไหนหรือ นามสกุลนี้เนื่องจากว่าเป็นการแต่งงานอันนี้เป็นที่รู้กันนะเขาเรียกอุรฟุน เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่รู้กัน แต่งงาน ภรรยาผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่ที่แต่งงานกับผู้ชายมาเนี่ยต้องเปลี่ยนนามสกุลสมัยก่อนนี่เป็นกฎหมายบังคับนะ แต่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนนางเปลี่ยนนามสกุลมาตอนหลังเขายกเลิกว่าจะเปลี่ยนนางไม่เปลี่ยนนางก็แล้วแต่นามสกุลเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นี่คือกฎหมายสมัยปัจจุบันใช่ไหมแต่ว่า เป็นการที่รู้กันในประเทศไทยว่านามสกุลเนี่ยนะฮะหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องทางเชื้อสาย สองอาจจะเป็นเนื่องจากการแต่งงานอันนี้เป็นที่รู้กันนะสามอาจจะใช้นามสกุลเนื่องจากว่าเป็นบุตรบุญธรรม อันนี้ตามประเทศไทยสี่อาจจะใช้นามสกุลเนื่องจากมีการขอใช้นามสกุลนั้นๆอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ห้าใช้นามสกุลเนื่องจากอยากจะเปลี่ยนเอง ไม่ได้เกี่ยวกับตระกูลไม่ได้เกี่ยวกับอะไรวันนี้อยากจะมาแต่งนามสกุลฉันก็ตั้งนามสกุลฉันเองในบริษัทประเทศไทยมีเยอะแยะเรื่องของนามสกุลอย่างเช่น ท่านจุฬาราชมนตรีแช่มพรหมยงค์ชื่อเดิมของท่านก็คือ ชัมสุดดีนมุสตาฟาแต่ว่าท่านน่ะไปรู้จักกับปรีดีพนมยงค์พอจะจัดจัดตั้งจุฬาราชมนตรีเนี่ยนะฮะท่านก็ไปหาแล้วก็อ่ะ ชัมสุดดีนมุสตาฟาท่านเนี้ย เป็นจุฬาคนแรกแล้วกันที่เป็นซุนนีด้วย หลังจากที่หายไปนานพอแต่งตั้งเนี่ยท่านซัมชุดดีนนะฮะท่านก็รู้สึกรัก ชอบพอคือเขาสนิทกันมานานแล้วท่านก็เลยเปลี่ยนนามสกุลของท่านจากมุสตาฟาเป็นพรหมยงค์อันนี้แสดงว่านามสกุลตรงนี้เนื่องจากว่า ชื่นชอบ อีกคนหนึ่งที่เป็นสหายก็เลยตั้งนามสกุลให้คล้ายกันแค่นั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อเพราะฉะนั้นนามสกุลในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีการเกี่ยวข้องใดๆกับการเรียกว่าใครเป็นพ่อ คุณราชานามสกุลอะไรนิสกุล พอฟังคุณราชานิสกุลปั๊บจะรู้ไหมว่าคุณราชาพ่อชื่ออะไร อันนี้แตกต่างกันนะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าใครก็ตามที่อ้างคนอื่นเป็นพ่อการที่เราใช้นามสกุลเราไม่ได้บอกว่าใครเป็นพ่อเรา ท่านนบีห้ามการที่อ้างอิงว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นพ่อ เพราะนั้นผมอะคอลิดวารีถามว่าพ่อผมชื่ออะไร ไม่ใช่ชื่อวารี และนามสกุลผมเนี่ยก็ไม่ใช่นามสกุลที่เกี่ยวข้องกับอะไร ไล่สืบอะไรกันไปได้เยอะแยะไปหมดนะฮะเพราะในนามสกุลผมเองเนี่ยก็แบ่งเป็น หลายสายนะ นะฮะนามสกุลผมจะมีวารีจะมีวาลีลอลิงก็มี วอวาลอลิงสลีอ่ะฮะยอยักษ์กันแล้วมีอ่ะนี่ญาติเป็นตระกูลเห็นไหม ก็นั้นที่มาที่ไปของสกุลนะฮะเป็นไปได้หลายอย่างและเป็นที่รู้กันเลยว่าการที่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นพ่อ หรือไม่ใช่พ่อแต่อย่างใด คุณจะนามสกุลไหนคุณจะตั้งนามสกุลไหนจะแต่งขึ้นมาเองนะไม่มีใครว่าอะไรถูกป่ะ หลักฐานที่ชัดเจนที่บอกเลยว่าไม่การเปลี่ยนนามสกุลน่ะไม่ใช่เปลี่ยนพ่อนะเพราะว่าพี่น้องไปดูในเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านสิ พี่น้องสมมติพี่น้องแต่งงานคุณราชา คุณราชาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงเขาแต่งงานเสร็จนะเขาเปลี่ยนนามสกุล มาเป็นนามสกุลนี่สกุล เสร็จแล้วในสำเนาทะเบียนบ้านของผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็จะเขียนว่านางน่ะชื่ออะไรถูกไหม เลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรและเขียนว่าพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
นามสกุลในนั้นอาจจะเปลี่ยนไปตามที่เปลี่ยนตามคุณราชาแต่พ่อและแม่นั้นยังเป็นคนเดิมหรือเปลี่ยน
คนเดิมครับ
คนเดิม อันนี้หลักฐานชัดเจนเลยทางกฎหมายถูกต้องว่าการเปลี่ยนนามสกุลไม่ได้เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเลยมีเหรอคุณราชาพอคุณราชาแต่งงานกับผู้หญิงปุ๊บไปดูในสำเนาทะเบียนบ้านปุ๊บเขาก็มาเปลี่ยนที่ชื่อพ่อนะฮะจากเมื่อก่อนชื่อพ่อชื่อนายอดุลอย่างเงี้ย เขาก็เปลี่ยนชื่อพ่อเป็นกอมัดเงี้ยชื่อพ่อราชาอย่างเงี้ยใช่เหรอเขาเปลี่ยนเหรอ
ครับผม ครับ
ไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนามสกุลนะพี่น้องในสำเนาทะเบียนบ้านยังบอกเหมือนเดิมว่าพ่อคือชื่ออะไร
ไม่ครับ
ในทะเบียนบ้านเนี่ยยังบอกชื่อพ่อเหมือนเดิมชื่อแม่เหมือนเดิม คุณราชาผู้หญิงคนนี้ไปแต่งงานใหม่เอาเปลี่ยนนามสกุลใหม่ในสำเนาทะเบียนบ้านเปลี่ยนชื่อพ่อไหม
ครับ
ก็ชื่อเดิมอีก
ไม่เปลี่ยนครับ
เอาแต่งงานใหม่อีกเปลี่ยนไหม
ครับ
ก็เดิมอีก
ไม่เปลี่ยน
คุณราชาเองเลยไม่ต้องผู้หญิงอ่ะคุณราชาโอ้ยนี่สกุลฉันไม่เอาแล้วชื่อไม่ร้อยไม่เท่อย่างเงี้ยคุณราชาเปลี่ยนนามสกุลใหม่แบบผู้ครอบครองเงี้ยได้ไหม ได้แต่ในสำเนาทะเบียนบ้านคุณราชาน่ะชื่อพ่อชื่อเดิมหรือว่าเปลี่ยนชื่อพ่อ
เปลี่ยนได้ ชื่อเดิม ชื่อเดิมครับ
ชื่อเดิมเพราะฉะนั้นเป็นที่รู้กันว่าคุณจะนามสกุลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพ่อของคุณแม่ของคุณในสำเนาทะเบียนบ้านก็ชื่อเดิมไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นตามกฎหมายตามความเข้าใจของคนไทยก็คือนามสกุลนั้นไม่ได้เป็นการเปลี่ยนชื่อพ่อแต่อย่างใด พี่น้องเข้าใจยังประเด็นนี้ ประเด็นนี้พี่น้องต้องทำความเข้าใจให้ดีก่อนไม่งั้นจะมึนจะสับสนไปหมดใช่ป่ะอ่าเพราะฉะนั้น
ครับ
การใช้นามสกุลส่วนแรกเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับการว่าคุณเปลี่ยนพ่อแต่อย่างใดเขาสับสนไหมคุณราชาว่าคนที่แต่งงานเข้ามาในสกุลแล้วพ่อเขาเปลี่ยนไม่สับสนหรอกเป็นที่รู้กันในประเทศไทยเขาเรียกว่าอุรฟตะฮักกุมนี่หลักการศาสนาเลย จะตัดสินคดีความตัดสินเรื่องฮุกกลมศาสนาต้องไปดู ธรรมเนียมปฏิบัติในเรื่องนั้นด้วยว่าในกลุ่มนั้นในประเทศนั้นเขามีธรรมเนียมปฏิบัติอะไรนี่หลักอุซูลุลฟิกที่อุลามะเขายอมรับมีหลักฐานจากกุรอานและหะดีษชัดเจน เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนนามสกุลจากการแต่งงานนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนพ่อแต่อย่างใด อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตรงตามหะดีษที่นบีบอกไหมครับ ใครก็ตามที่อิดดาที่อ้างคนอื่นเป็นพ่อเนี่ยจงเตรียมที่พำนักในนรกเกี่ยวไหมเปลี่ยนพ่อไหม สรุปไม่มีการเปลี่ยนพ่อเป็นที่รู้กันว่าไม่มีการเปลี่ยนพ่อพ่อเหมือนเดิมครับ
ไม่เปลี่ยน
คุณไปดูในสำเนาทะเบียนบ้านนั่นแหละ แล้วถ้าเราจะไปเปลี่ยนพ่อเราได้ไหมในทะเบียนบ้าน ขอเปลี่ยนชื่อพ่ออย่างเงี้ยได้ไหมคุณราชาฉันไม่ชอบพ่อของฉันฉันชอบพ่อราชาเนี่ยมันก็ไม่ได้นะไงเพราะนั้นหลักฐานชัดเจนว่าสกุลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนพ่อเพราะนั้นเอาหะดีษบทนี้นะเอาจับมาใส่เนี่ยเอามาใส่ได้ไหมไม่ได้ ประเด็นนี้เคลียร์นะ